นอนไหม เอาให้จุดๆไปเลยไหม ทำไม ไม่นอนใช่ไหม ไม่นอน นะ อันแหน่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  ทำไมไม่นอนบอกสิ อื้อสองรอบเลย ไหนดูดิอ่ะ นะ อันน่ะ อันน่ะอันน่ะ อันน่ะ มองมอง เออมองเอ้ย อืม อันน่ะ อันน่ะโอ้ เป็นไง อันน่ะ ฮะ น่ะ ฮะ ก่อนนอนหนึ่งทุ่มใส่สีฟ้า เที่ยงคืนใส่สีชมพู นะ
ข้ามวันแล้วไง หนูต้องเปลี่ยนสีของอามา
เออ เออแต่กางเกงอย่าบอกเขาสิขนาดใส่เพิดอยู่ยังต้องอื้อแต่กางเกงเลย ใช่ไหมลูกอันนะ
เยอะจัด
นะอันนี้รอบสองแล้ว อยู่นี่ไปอยู่นี่ หนาวแล้วเนี่ย อ่ะห่มผ้าไว้ก่อนอย่าอื้อใส่ผ้าป้านะ
โอ้ย โอ้ยขนาดนั้น
อ่ะมา ไม่ไม่ได้ใส่เพื่อห้ามอื้อใส่ผ้าป้านะ อันนะ